ออกงานกี่ทีไม่เคยช็อตไมค์ค่ะแล้วบอกเลยว่าเจอกี่ทีนะความสวยมัน level up ตลอดเลยสำหรับเธอคนนี้น้องโบตอนนี้ล่าสุดอุ้ยสวยมากๆคุณผู้ชมต้องยกให้เลยนะโมเมนต์ที่ไปเจอว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวแล้วกันนะต้องเรียกอย่างนี้แล้วกัน
อืม โอ้
พี่เต๋อฉันทวิชช์กับพี่ใหม่ดาวิกาเขาไปเจอกันในงานแข่งบาสคุณผู้ชมเจอในรอบนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะชีโบก็สวมแหวนเพชรสิบห้ากะรัตของสาวใหม่
อืม โอ
ไปขอ้เขาลองนิดนึงได้ไหมล่ะเห็นพี่เต๋อที่คุกเข่าขอแต่งงานกันไปน่ะนะงานนี้เธอก็ลั่นไว้เลยว่าอุ๊ยโอ้โหมันจึ้งจริงๆนะไอ้สิบห้ากะรัตเนี่ยนะแล้วก็ชมพี่เต๋อด้วยว่าพี่เต๋อสุดยอดพี่เต๋อทำถึงจริงพี่ใหม่พี่ใหม่ก็สวยเก่งเหมาะสมแล้วที่จะได้รับสิ่งนี้ไปค่ะ
แสบตามาก อืม อืม
ตัดภาพกลับมาฟุบที่คู่ตัวเองสาวโบบอกผ่านพี่ๆสื่อเลยว่าถ้าอเล็กจะซื้อให้ยินดีรับนะไม่ขอสิบห้ากะรัตก็ได้อะสักห้าสักหกกะรัตก็ถือว่าคุ้มและชีวิตที่เกิดมาโอ้ยฉันก็พูดเอ็นดูแต่ถามว่าปีนี้เตรียมจะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆบ้างหรือเปล่าชีโบติดเบรกดังอี๊ดเลยค่ะบอกว่ารออีกหลายปีแต่ก็รอได้แต่จะมีอีกคู่ที่แต่งก่อนหนูอุ้ยตายชีโบหลุดคู่ใครมาไม่รู้ไปฟังค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ฮะใครอ่ะ อืม
ยังไม่ถึงตาฉัน มันจะมีคนก่อนฉันอีก เธอคอยดูสิ หนูหนูก็มีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา แบบวิ่งวิ่งวิ่งอะไรเงี้ยหนูบอก เต๋อก็ทำถึงจริง มันหนัก เวลาไหว้ก็ต้องอย่างนี้เหรอ หนักมาก ถ้าเขายินดีให้เรายินดีรับ แต่สำหรับโบเนี่ย โบก็รู้สึกว่า เราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง สักแบบห้าหกกะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วแต่เกิดมาอะไรเงี้ย สิบห้ากะรัต ขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้วไอ้จริงว่าพี่มันโหยอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลยอีกห้าหกปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีเลยอีกนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบ หนูไม่รีบค่ะพี่
โอ้นะคะ
ห้าหกกะลัดก็บุญชีวิตที่เกิดมาแล้วชีบอกตอบนะเอ็น่ดูพูดแบบนี้ฉันว่าอเล็กจากไปเลยสิบห้า
นี ค่ะ พี่แล้วเมื่อวานนางโป๊แตกนะแต่งหน้าสวยคือนางอะครบรอบประมาณ
ยังไงคะ อ๋อ
สามสี่ ปีที่คบกับอเล็ก
อ่า
แล้วไปนัดกินข้าวกันเจอพี่ก้องปิยะเฉยเลยเออพี่ก้องแบบถ่ายคลิปลงเนี่ยมามาแฉน้องนะคะแต่ว่าน่ารักคู่นี้ค่ะ
อ๋อเขาไปนัดเด็ก อุ้ย ค่ะ